อย่างนี้เท่ากับ ถอนทิฏฐิมานะ แต่เดิม ถือทิฏฐิมานะตัวเอง ถอนทิฏฐิมานะของตัวเองหมดสิ้นยอมสีโลลาภ ต่อพระสัทธรรม ยอมสีโลลาภต่อพุทธ ธรรมะสังฆะ ไม่เอาอัตตาตัวตนเป็นใหญ่ ไม่เอาทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนเป็นใหญ่อีกต่อไป เท่ากับ ยอมสิโลลาภ หมดกายวาจาใจ เมื่อยอมสิโลลาภ หมด ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ น้อมเอาพุทธัง สรณังคัจฉามิ เข้าสู่ใจ ธัมมังสรณังคัจฉามิเข้าสู่ใจ สังฆังสรณังคัจฉามิเข้าสู่ใจ ทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน ถือตัวถือตนถือ ความคิดเห็นตัวเองเป็นใหญ่ ก็จะค่อยๆพ่ายแพ้ไปหมดสิ้นไป ต่อด้วยอำนาจของพระเมตตาอันไม่มีขอบเขตไม่มีสุดมาน จากพระพุทธคุณธรรมคุณพระสังฆคุณ พุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาอันไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดในมาร เป็นพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ เป็นพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี รวมกับบารมีที่เรา ได้กระทำมาแล้วทั้งหมดทุกภพทุกชาติ จนถึงในชาตินี้ และความมุ่งมั่น ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนด้วยสติสมาธิปรัชญาตตาความเพียร มุ่งสู่ มรรคผลนิพพานในปัจจุบัน ก็จะทำให้ ก้าวหน้า ในธรรมเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่หลุดออกจาก ธรรมจักรไปได้ เรียกว่าหมุนวนเข้าสู่กระแสของธรรมจักรเข้าไปสู่มหาสุญญตาคือพระนิพพานภายใน
กลับขอเข้ามา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ พระแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงตาด้วยนะเจ้าค่ะ
ให้อโหสิกรรมทั้งหมด จะได้เป็นโทษบาปเวรกรรม บาปเวรภัย อีกต่อไป ขอให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์ ด้วยเถิด เราดื้อมานานมาก ดื้อต่อพระพุทธเจ้าดื้อต่อพระธรรมดื้อต่อพระสงฆ์ดื้อต่อพระแม่ครูอาจารย์ ด้วยทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน ดื้อมานานมาก แต่ก็ มันจะเป็นประสบการณ์ตรงที่ว่า มันจะทำให้เราเนี่ย ที่ดื้อมานานทำให้ทุกข์แสนสาหัส ผ่านมันมาได้ก็ถือว่า มันจะเป็นประสบการณ์ไม่ทำให้เราได้กลับไปหลงไป กลับไปด้วยทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนอีก ไม่เดินกลับไปหวนกลับไปเดินทางในร่องเดิมอีกต่อไป
หนูแค่รู้สึกอยู่ตอนนี้คือรู้สึกแค่ตอนนี้ จริงๆก็ไม่อยากไหลไปกิเลส แต่แค่ จะกลับขอเข้ามาล่วงหน้าก่อนนะคะ ถ้ายังหันกลับไป ทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เหนื่อย มันเหมือนทวนกระแส ภายนอก ซึ่งพออยู่ที่นี่ หนูก็บรรยากาศ สงบวิเวก สิ่งแวดล้อม มีธรรมะ ขององค์หลวงตา คอยกำราบ กิเลสที่มันมี มันก็ ค่อยๆน้อยลง แต่มันก็ยังมีเชื้อที่จะเพิ่ม อยู่ได้ ค่ะ หนูก็ไม่อยากทำให้ ใครผิดหวัง
จะมีความประโยชน์ด้วยความไม่ประมาทเถิด ไหนบอกเล่า ประสบการณ์ตรงให้เป็นบทเรียนให้แก่ทุกคนที่ ชดใช้หนี้ อ๋อตอนนี้ชดใช้หนี้บ้างแล้ว
จะบอกว่า จริงๆก็ไม่รู้สาเหตุ ที่มันอยู่ในสภาวะตอนนี้ ทุกๆครั้งที่มาหาองค์หลวงตา ก็จะมีคำสอน ขององค์ท่านกลับไป ซึ่งส่วนใหญ่ เราก็คิดว่าเรา ทำได้ดีแล้ว แต่จริงๆมันมี ความเป็น ตัวตน ที่ตั้ง ทิฏฐิความเชื่อ ที่เราคิดว่าเราถูก มันเหมือนกับอะไรที่มาปิดกั้นเวลาธรรมะองค์หลวงตาสอน เราจะรับอยู่แค่50แล้วก็กลับไปใช้ ความเคยชินที่เราเคยปฏิบัติ มา แต่จุดหนึ่งที่กระแทกก็คือองค์หลวงตาบอกไม่เห็นตัวเอง วันนั้น ก็เลยมีความรู้สึก ว่าเราไม่เห็นตัวเองจริงๆเมื่อไหร่ที่ มันมีประโยคหนึ่งขององค์หลวงตาบอกว่าของจริงนิ่งเป็นใบ ของพูดได้ของไม่จริง ไอ้ที่เมื่อไหร่ที่เรานิ่ง เราจะเห็นเลยว่ามังกี้ไมล์ หรืออะไรที่เราขึ้นมานั่นน่ะ เป็นสังขารทั้งหมด แต่ส่วนใหญ่มันจะหลงไปสังขารแล้วก็ยึด ว่าเรารู้เราเห็น ความเชื่อนั้นเป็นจริงถูกต้อง ไม่ว่าจะพูดยังไงก็ตามก็ เราก็เชื่อว่าเราถูก มันยังไม่ถึงเวลา ที่จะได้รู้ความจริง เท่านั้นนะคะ มาคราวนี้รู้สึกมัน พลังงานมันเยอะมากพลังงานที่ดีๆจากทุกๆคนที่มาอยู่ร่วมกัน ตั้งแต่วันมาฆบูชา ตั้งแต่พระบรมสารีริกธาตุ มาที่นี่แต่มีความรู้สึกว่า มันเหมือนอะไรที่มีครบ ทั้งหมดอยู่ที่นี่ อย่างที่แม่ปุ๊กเคยบอกว่า มันเหมือนอยู่ที่อินเดีย อยู่ที่อินเดียเราได้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า แต่ตอนนี้พระพุทธเจ้า ท่านมาอยู่ตรงนี้ มีคำสอนที่ไม่เคยขาดทุกวัน มีพระสงฆ์ที่เมตตาสั่งสอนอย่างองค์หลวงตาทุกค่ะ หนูก็เลยว่า มันสมบูรณ์แบบที่สุด จริงๆ แล้วก็ ทุกๆคนก็มีส่วนร่วมในบุญกันทุกคน มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่า ทุกอย่างเราใช้ thinking ใช้ความคิดหมด แต่โดย ใช้ใจเนี่ย ไม่เคยที่องค์หลวงตาบอกว่า เราไม่เคยใช้ใจ ที่สงบ ในการรับรู้ แต่เราใช้ ความคิดความเห็นของตัวเอง ในการเชื่อ ว่าถูกว่าผิดตัดสิน อันนี้ดีรักชั่วชังก็โดนประจำ เพราะอันไหนที่ไม่ชอบ เราก็จะหนีหรือจะปัดออก แต่มันเหมือนกับมันหยุดไปเองแล้วก็ มอง ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเท่านั้นนะคะ
ให้ ทุกคนได้ซัก ถามก็ได้เต็มที่ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตรง โดยเฉพาะคนที่ติดแช่ติดจมติดแช่ ฟังหลวงตาไม่รู้เรื่อง ฟังแค่ 50% แล้วไปปฏิบัติอย่างที่ตัวเองเคยปฏิบัติมา 50% หรือบางทีไม่ถึงด้วย ฟังหลวงตาแค่ 10% อีก 90% ปฏิบัติอย่างที่หลวงตา ฟังไม่รู้เรื่อง หมกมุ่นแต่เรื่องขณะฟังก็หมกมุ่นแต่เรื่องตัวเอง หมกมุ่นแต่เรื่องครอบครัวหมกมุ่นแต่คนที่เรารักหมกมุ่นแต่ญาติพี่น้องสมบัติพัฒฐาน จิตใจไม่อยู่กับตัว ฟุ้งซ่าน หมกมุ่นไปข้างนอกและข้างใน ถามให้เต็มที่เลยพวกเหล่านี้ เพราะลินนี่เป็นตัวอย่างเลย
กราบขอการหลวงตาคุณแม่ชีและญาติธรรมทุกท่านค่ะ ก็เห็นพี่ลินมา นานมากๆที่เข้ามาที่ปัญจค่ะก็รู้สึกว่าพี่ลินก็มีความเปลี่ยนแปลง
ตั้งแต่วันแรก
ขึ้นเยอะอะค่ะ
ขอบคุณมาก
รู้สึกแบบพี่ลินก็สงบขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อยากรู้ว่าพี่ลิน มีความเปลี่ยนแปลงยังไงคะก่อนหรือหลังที่จะมาพบธรรมในวันนี้ค่ะ
จริงๆ มันไม่ได้เปลี่ยนทันทีนะคะ แต่เนื่องจากว่าการมาปัญจะแล้วก็ได้พบองค์หลวงตา มันค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเข้าใจ แล้วก็องค์หลวงตาท่านก็จะชี้ ในสิ่งที่ท่านเห็นในปัจจุบัน อย่างนั้นแต่เรายังมีอัตตาที่เถียงท่านว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น ก็อย่างที่ท่านบอกว่า มาครั้งแรกองค์หลวงตาก็บอกว่า เราติดแช่ติดว่าง คือจริงๆมาพบองค์หลวงตาปี65แต่ก่อนหน้านั้นนะเคยปฏิบัติ แต่ถามว่า ก็ปฏิบัติไม่แพ้ใคร แต่โดนปฏิบัติโดยใช้อัตตา ในการปฏิบัติ จริงๆทุกเส้นทางมันเป็นประโยชน์หมด มันเป็นประสบการณ์ที่สามารถบอกได้ ไม่ได้ว่าผิดหรือถูก พอมาที่องค์หลวงตาท่านบอกว่าติดแช่ติดว่าง ตอนนั้นเราเข้าใจว่าความว่างคือนิพพาน แล้วมันว่างจริงๆแล้วก็ไม่มี สังขารเลยเราไม่เห็นสังขาร เกิดขึ้นในใจ ซึ่งอาจจะ ดีฟเยอะเหมือนกันลงไปลึกเหมือนกันในความว่าง ถ้าไม่ได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ดึงขึ้นมา พอค่อยๆท่านค่อยๆคำสอนท่านค่อยๆดึง ก็เราจะเริ่มมีความรู้สึกตัวมากขึ้น ไอ้ตัวที่ สงบนิ่งไอ้ที่เราเห็นความว่างนึกว่าเราเป็นคนดีไม่ค่อยคิดร้ายเท่าไหร่ พอตื่นขึ้นมาเนี่ยมันเห็นมังกี้ไมล์ในหัวเต็มไปหมดเลย ขึ้นมา เดี๋ยวคิดนู่นคิดนี่ คิดไม่ดีก็มี ก็เห็นขึ้นมาทำให้ ได้เรียนรู้จากตรงนั้นแล้วมีความตื่นตัวมากขึ้น ความตื่นตัวมากขึ้นทีนี้ก็มาจุดที่หลวงตาว่าไม่เห็นตัวเอง ไอ้ไม่เห็นตัวเองเนี่ย มันก็มองยากไม่เห็นตัวเอง แต่ พอเราสงบ จริงๆนะสงบ แล้วเราก็จะมองเหมือน เห็นไอ้ตัวมังกี้มายตัวเรานี่แหละวุ่นวายวุ่นวายอยู่เรื่อยแล้วเป็นคนที่ชอบ จริงๆหนูก็ชอบอยากจะให้ กลายเป็นว่าความให้ของเรามันไปวุ่นวายเจ้ากี้เจ้าการคนอื่น อันนั้นก็ดาบสองคม ค่ะ แล้วเราทำให้เราจิตส่งออกนอก ก็ค่อยๆมาเรื่อยๆพอเริ่มเห็นตัวเอง ก็จะเป็น คือเราก็จิตตั้งมั่น ด้วยความอยากปฏิบัติเต็มที่ จิตก็เลยตั้งมั่น แต่จิตที่ควรแก่การงานมันควรจะเป็นจิตที่อ่อนโยน จิตที่นุ่มนวลในการรองรับ แล้วก็จะได้รองรับคำสอนขององค์ ครูบาอาจารย์ได้
แล้วที่บอกว่าจิตสงบอะค่ะก็คือพี่ลินปฏิบัติยังไงอะคะถึงว่าจิตสงบแล้วจะเห็นธรรมที่เข้าใจมากขึ้น
จริงๆจิตสงบเนี่ย สมัยก่อนเราสงบแบบหินทับหญ้า เพราะเราใช้ กรรมวิธีในการทำจิตให้สงบ แล้วก็มันสงบจริงนะแต่เวลาโดนอะไรกระทบที มันไม่ได้สงบจริง แล้วก็พอ องค์หลวงตาสอน ให้รู้สึกตัวอยู่กับ present moment จะบอกว่าอยู่กับ present moment ตัวเองก็ไม่ได้อยู่กับ present moment เพราะหัวมันจะคิดไปเรื่อยเพราะมันไม่หยุดอะเรื่องฟุ้งซ่าน เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่หลง ก็มีสติขึ้นมา แต่คราวนี้ มัน ตัวที่ตั้งรู้อยู่ดีมันก็หายไปเองอะค่ะ มันเหมือนเป็นอะไรที่ เกิดแล้วก็หายไป แต่ก็เป็นชั่วขณะหนึ่ง เท่านั้นนะคะ ชั่วขณะตอนนี้
ที่บอกว่าตั้งรู้หายไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมันมีเหตุยังไงคะถึงพอจะจำได้ไหมคะว่า
ตั้งรู้หายไป
ใช่
ตั้งรู้หายไปก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรา จิตเราตั้งมั่นน้อยลง อยู่กับปัจจุบันเวลาฟังธรรมะขององค์หลวงตา แล้วเวลาฟังคนอื่น มันก็จะไม่ได้ส่งออกนอก มันก็เลยช่วยส่วนหนึ่ง ให้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการปล่อยวาง ปล่อยวางก็สำคัญ เราปล่อยวาง อยู่แค่ปัจจุบันก็โอเคอะค่ะ
เหมือนการปล่อยวางของพี่ลินเนี่ย ปล่อยวางอะไรบ้างคะที่อยู่ในปัจจุบันนะคะเหมือนว่าเราต้องใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันต้องมีสังขารเกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะปล่อยวางอะไรบ้างคะ
หลวงตาจะบอกว่า live and learn อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอน live and learn ถามว่า ยังไม่ได้ ยังเรียนจบเสกค่ะ <laughs> เรียนจบทีเดียวอันนี้ live and learn ก็คือ ก็ ยังไงดี ก็แค่อยู่กับปัจจุบันใช่ไหม อยู่กับปัจจุบันไม่ว่า ยังไม่รู้ว่าดีรักช่วยชังยังมีอยู่หรือเปล่าอาจจะยังมีอยู่ก็ได้ หลังจากตรงนี้นะลุกไปแล้ว แต่ณโมเมนต์นี้มันเหมือนกับมีอะไรที่ เกิดขึ้นมาก็แค่เห็น ก็แค่เห็นเท่านั้นนะคะ
เป็นตัวอย่างที่หลุดพ้นจาก การดื้อการแช่การจม ฟุ้งซ่าน เนี่ย เป็นหนักมากเลยจะเป็นโรคภูมิแพ้ที่หนักมากเลยแช่จะเป็นโรคภูมิแพ้หนักมาก ถ้าสามารถหลุดพ้นมาได้คนหนึ่งเนี่ย
ขอบคุณมากนะแม่ปุ๊ก
จะเป็นกำลังใจให้แก่คนอื่นๆอีกเยอะมากเลย